เรื่องที่หนึ่ง ดวงจันทร์กับหยดน้ำค้าง คืนหนึ่งในฤดูหนาว แม้อากาศจะหนาว แต่ท้องฟ้ากลับยังคงกระจ่างใส ไร้เมฆบดบัง แสงจันทร์นวลเย็นส่องสว่างลงมาทั่วทุ่งหญ้าเงียบงัน สายลมเอื่อยๆพัดผ่าน ใบหญ้าเอนตัวช้าๆ ราวกับกำลังฟังเสียงของดวงจันทร์ที่กำลังเล่าเรื่องเงียบๆอยู่บนนั้น บนปลายหญ้าหนึ่งต้น หยดน้ำค้างเล็กๆ เกาะแน่น สะท้อนแสงจันทร์วิบวับ ราวอัญมณีที่กำลังสั่นไหวเล็กน้อย ตามลมหายใจของโลกและสายลมโชยอ่อน ข้าช่างเล็กนัก หยดน้ำค้างรำพึง และอีกไม่นานข้าก็จะหายไป เหมือนไม่เคยมีตัวตนมาก่อน มันมองไปรอบๆ แล้วเห็นเพื่อนน้ำค้างอีกหลายหยดบนใบไม้บ้าง บนดอกหญ้าบ้าง ทุกหยดล้วนเงียบ ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงลมและความเงียบงันของค่ำคืน เจ้าดูเศร้าเหลือเกิน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากเบื้องบน ไม่เร่งรีบ ไม่ดังจนแหลม แต่อบอุ่นและนุ่มลึก แต่ถึงกระนั้น มันก็ยังทำให้เจ้าหยดน้ำค้างสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมอง เห็นดวงจันทร์กลมโตลอยเด่นอยู่กลางฟ้า งามสง่า และดูช่างอ่อนโยนเหลือเกิน ฮ่า มันลังเล ข้าคิดเพียงว่าชีวิตข้าสั้นเกินไป ข้าส่องแสงไม่ได้ ข้าเคลื่อนไหวก็ไม่ได้ ข้าไม่มีเสียงที่ไพเราะ ข้าช่าง ไม่มีประโยชน์ ดวงจันทร์เงียบไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังฟังความเศร้าอย่างเข้าใจ แม้แต่สิ่งที่อยู่ชั่วคราวก็ยังสามารถมอบบางอย่างให้โลกนี้ได้นะ เจ้าหยดน้อย เช่นอะไรเล่า หยดน้ำค้างตอบทันควัน ข้าไม่ได้ทำให้ใครอบอุ่น ไม่ได้ให้แสงสว่าง ไม่ได้ช่วยอะไรใครได้สักอย่าง ดวงจันทร์ยิ้ม เจ้าคิดเช่นนั้น เพราะเจ้ามองแค่สิ่งที่เจ้าทำไม่ได้ แต่เจ้าลองมองสิ่งที่เจ้าทำได้สิ เจ้ามองเห็นทุ่งหญ้านี้ไหม หยดน้ำค้างนิ่งไปแล้วหันมองรอบตัว ใบหญ้าเล็กๆทุกใบเปล่งประกายเล็กน้อย เพราะมีหยดน้ำค้างเกาะพราวอยู่ ถ้าไม่มีเจ้าทั้งหลาย ใบหญ้าก็จะแห้ง ไร้ประกาย ไร้ความสดชื่นในยามเช้า และเจ้ารู้ไหมว่า เมื่อตะวันขึ้น มีเด็กคนหนึ่งจะวิ่งเล่นที่นี่ทุกเช้า เขาจะเห็นเจ้า เห็นประกายวับวาวจากเจ้า และหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข และบางครั้ง รอยยิ้มของใครคนหนึ่งก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เล็ก จนแทบไม่มีใครสังเกตเห็น หยดน้ำค้างเงียบไปอีกครั้ง คำพูดของดวงจันทร์ช่างแปลกนัก มันไม่เคยนึกถึงตัวเองว่าจะสำคัญได้ในระดับนั้น แล้วท่านล่ะ ท่านดวงจันทร์ ท่านมีประโยชน์มากมาย ผู้คนมองท่านด้วยความชื่นชม ท่านทั้งสวยและงามสง่า ดวงจันทร์หัวเราะเบาๆ บางคืนข้าเองก็ถูกบดบังด้วยเมฆ บางคืนข้าหายไปไม่มีใครเห็น และแม้จะอยู่บนฟ้าทุกค่ำคืน ผู้คนก็ไม่ได้มองขึ้นมาทุกครั้ง บางคนยุ่งเกินไป บางคนเศร้าเกินกว่าจะมองเห็นหรือมองหาความงาม บางคนก็แค่ไม่ใส่ใจเลย แล้วท่านไม่เศร้าหรือ ข้าเคยเศร้าเจ้าหยดน้อย แม้แต่ข้าเองก็ยังเคยเศร้า แต่เมื่อข้าได้เห็นคนหนึ่งนั่งมองข้าด้วยน้ำตา แล้วค่อยๆหยุดร้องไห้ หรือได้ยินเสียงเด็กน้อยตื่นขึ้นมาดูข้าเพราะกลัวความมืด ข้าก็รู้ว่าความเงียบของข้านั้นมีความหมาย ดวงจันทร์เว้นวรรคก่อนกล่าวอย่างอ่อนโยน แม้ไม่ได้เปล่งแสงส่องสว่างเจิดจ้าเหมือนดั่งดวงอาทิตย์ ข้าก็เป็นแสงแห่งกลางคืน และเจ้าหยดน้อย เจ้าคือแสงประกายของเช้าวันใหม่ ลมพัดเบาๆอีกครั้ง หยดน้ำค้างเริ่มเย็นขึ้น ใกล้จะถึงเวลาที่มันจะระเหยเป็นไอแล้วลอยหายไป ข้าจะหายไปแล้วสินะ มันพูดเบาๆ แต่ครั้งนี้ข้าจะไม่เสียใจอีกต่อไป ก่อนที่มันจะหายไป มันได้คิดถึงเด็กคนนั้นที่จะยิ้มเมื่อเห็นแสงประกายของมัน มันนึกถึงใบหญ้าที่มันให้ความชุ่มชื่น และมันรู้ว่า แม้จะเล็ก แม้จะชั่วคราว แต่ก็ได้มอบบางอย่างไว้กับโลกใบนี้แล้ว แสงแรกของอรุณเริ่มฉาย ดวงจันทร์ค่อยๆลาลับ หยดน้ำค้างหายไปในความอบอุ่นของวันใหม่ ทิ้งไว้เพียงประกายความงามในความทรงจำ ข้อคิดจากนิทาน เราไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรืออยู่ได้นาน เพื่อที่จะมีคุณค่า แต่จงมีอยู่อย่างเห็นคุณค่าในตัวเอง อยู่ด้วยความหมาย แม้เพียงครู่เดียวในชีวิตของใครบางคน